ในตอนเด็กๆครับ ผมได้ไปเที่ยวที่บ้านของตายาย แล้วพบเข้ากับการ์ตูนเรื่องหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นผมไม่รู้จักด้วยซ้ำแต่ผมก็เลือกที่จะเปิดมันดู ซึ่งการตัดสินใจในวันนั้นทำให้ผมได้พบกับพวกเธอ วงร็อกสาวจากแฟรนไชส์ Scooby-Doo The HEXGIRL
Lose control. I'm a hex girl, and I'm gonna put a spell on you. I'm gonna put a spell on you.
วง The HEXGIRL นั้นเป็นวงร็อกแนวโกธิกที่ถูกสมมุติขึ้นมาโดยนักเขียนริกคอปและเดวิดเอกูดแมนซึ่งในวงจะประกอบไปด้วย ทอนที่เป็นมือกีตาร์และนักร้องนำที่ให้เสียงพากย์โดยเจนนิเฟอร์เฮล ดัตมือกลองที่ให้เสียงพากย์โดยเจน วิทลิน และลูน่ามือคีย์บอร์ด ที่ให้เสียงพากย์โดยคิมเบอร์รี่บูคซึ่งทั้ง สามคนที่ให้เสียงพากย์จะเป็นคนแต่งและร้องเพลงให้กับเรื่องอีกด้วย ประวัติคร่าวๆก็เอาไว้แค่นี้แล้วกัน แล้วไปดูการปรากฏตัวของพวกเธอในแฟรนไชส์ Scooby-Doo กันดีกว่า โดยผมจะเรียงตามปีที่พวกเธอได้ปรากฏตัวออกมา เริ่มจาก The Movie ก่อน แล้วค่อยไปต่อในซีรีส์นะ งั้นเราไปเริ่มกันเลย กับ Movie ที่พวกเธอได้ปรากฏตัวมาครั้งแรก คือ Scooby-Doo ผจญภัยแม่มดปีศาจปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โดยพวกเธอในเวอร์ชันนี้ ผมจัดให้ว่าเป็นเวอร์ชันที่สวยและเซ็กซี่ที่สุด คุณไม่เชื่อผมงั้นเหรอ งั้นดูนี่ เป็นไง โคตรแซ่บ โดยบทบาทของพวกเธอถูกกำหนดให้เป็นตัวละครสมทบที่จะมาช่วยแก๊งนักสืบไขปริศนา และวงของพวกเธอในตอนนี้ยังเป็นแค่วงท้องถิ่น ที่ถูกจัดให้แสดงคอนเสิร์ตในงานเทศกาลแม่มดที่โอ๊คฮาเวนที่เป็นสถานที่หลักของภาคนี้ และทอนในภาคนี้นั้นได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการกำจัดปีศาจประจำภาค อย่างแม่มดซาร่าเรเวนคอฟโดยการที่เธอนั้นได้อ่านคาถาตำราของซาร่าและส่งปีศาจแม่มดกลับไปยังที่ที่มันจากมาได้สำเร็จ และที่ทอนสามารถอ่านคาถาได้นั้น เป็นเพราะเธอมีสายเลือดของวิก้าอยู่ในตัว และนี่อีก ห้า ปีต่อมา พวกเธอก็จะได้มาปรากฏตัวอีกครั้งใน Scooby-Doo ตำนานแวมไพร์ปี สองพันสาม โดยพวกเธอในเวอร์ชันนี้นั้น ได้มีการเปลี่ยนแปลงลายเส้น และปรับการแต่งตัวนิดหน่อย ซึ่งแน่นอนว่าทองของผมก็ยังสวยเหมือนเดิม และบทบาทของพวกเธอในภาคนี้นั้นก็จะมาเป็นตัวเสริมเหมือนกับภาคก่อน โดยวงของพวกเธอในตอนนี้นั้น ได้ประสบความสำเร็จจนโด่งดังไปทั่วโลก และได้ถูกรับเชิญ มาเป็นวงเปิดในเทศกาลดนตรี Vampire Rock Music Festival ในออสเตรเลีย แต่ในระหว่างที่พวกเธอกำลังทำการแสดงอยู่นั้น พวกเธอก็ได้ถูกแวมไพร์เข้าโจมตี พร้อมกับที่มันลักพาตัวของพวกเธอไป และแวมไพร์พวกนั้นก็ได้ยื่นข้อเสนอกับเธอว่ามันจะส่งเธอไปทัวร์ดำน้ำลึกใน Great Barrier Reef หากพวกเธอยอมออกจากเทศกาลดนตรี แต่พวกเธอก็ได้ปฏิเสธไปทำให้พวกแวมไพร์มันเอาเธอไปทิ้งนอกเมือง จนกระทั่งมันเข้ามาเจอ และพาตัวพวกเธอกลับไปส่งที่เทศกาลดนตรีได้อย่างปลอดภัย
One, two, three, four. Who do voodoo? We do voodoo. Who do voodoo? We do. Who do voodoo? We do Voodoo, hoodoo, voodoo, we do, we do.
และในสกูปปี สองพันยี่สิบ วง HEXGIRL จะได้มาปรากฏอีกครั้งเป็น Easter egg ในรูปแบบของโปสเตอร์ และตู้เล่นเกม arcade ในฉากที่สกูบี้และแช็กกี้วิ่งหนีการไล่ล่าของหุ่นยนต์ และใน movie ที่ถูกยกเลิกไป อย่าง Scooby-Doo and the Haunted Highlight ก็ได้มีข่าวลือว่าพวกเธออาจจะได้มาปรากฏตัว และในส่วนของ The Movie ก็จบลงแค่นี้ และถึงแม้ว่าพวกเธอจะได้ปรากฏแค่สอง The Movie แต่ทั้งสองอันก็เป็น The Movie ที่น่าจดจำ โดยเฉพาะอันแรกอะนะ งั้นเราไปต่อกันในซีรีส์กันเลยดีกว่า โดยเริ่มจาก What New Scooby-Doo ปี สองพันหนึ่ง โดยพวกเธอในเวอร์ชันนี้นั้น จะมีการออกแบบให้มีความน่ารักสดใสมากขึ้น แต่ก็ยังคงความแซ่บอยู่ ซึ่งสาวๆ HEXGIRL นั้นได้มาปรากฏตัวในตอน The Vampire Strike Back โดยเรื่องราวในตอนนี้ พวกเธอนั้นได้มาถ่ายทำ เอ็ม วี ชุดใหม่ที่ปราสาทเก่าแก่ในทรานซิลเวเนีย แต่ในระหว่างที่พวกเธอถ่ายทำกันอยู่นั้น พวกเธอก็ได้ถูกแวมไพร์เข้าโจมตีทำให้พวกเธอได้ขอความช่วยเหลือจากแก๊งนักสืบ จนสามารถจับแวมไพร์และถ่ายทำวิดีโอได้สำเร็จ
What's a Scooby-Doo? They're coming after you. You're gonna solve that mystery. I see you, Scooby-Doo. The trail leads back to you. What's the Scooby-Doo? What's the Scooby-Doo? We're gonna follow you. We're gonna solve that mystery. We see you, Scooby-Doo. We're coming after you. What's the Scooby-Doo?
อ๋อ แล้วก็ถอนชุดเจ้าสาวโคตรน่ารัก ต่อมากับภาคในตำนาน อย่าง Scooby-Doo Mystery Incorporated ปี สองพันสิบ สามสาวในภาคนี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมาก ทั้งลายเส้นที่มีความจริงจังเข้ากับโครงเรื่อง ชุดและทรงผมที่จัดจ้านขึ้น โดยเฉพาะดัตในเวอร์ชันนี้ที่แซ่บขึ้นจัดๆซึ่งตอนที่พวกเธอนั้นจะได้ปรากฏตัวออกมา มีอยู่ด้วยกันสองตอน งั้นเรามาเริ่มจากตอนแรกกันเลยดีกว่า กับตอนที่มีชื่อว่า In Fear of the Phantom โดยในตอนนี้สาวๆนั้นได้มาจัดคอนเสิร์ตที่เมืองคริสตัลโคฟและเวลมาในภาคนี้นั้นเป็นแฟนคลับตัวยงของพวกเธอ แต่ในระหว่างที่พวกเธอกำลังทำการแสดง แฟนทอมตัวร้ายของตอนนี้ก็ได้ปรากฏตัวออกมา และข่มขู่พวกเธอว่าให้หยุดทำการแสดง แต่พวกเธอที่เป็น rockstar ก็ไม่ได้กลัว และทำการแสดงต่อไป แฟนทอมมาเลยยิงพลังใส่ลำโพง จนมันร่วงลงมาทับทอน แต่เธอก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก แก๊งไขปริศนาที่อยู่ด้วย เลยเสนอให้ความช่วยเหลือพวกเธอ ด้วยการส่งแดบนี่ปลอมตัวไปเป็นทอน เพื่อล่อให้แฟนทอมออกมา ซึ่งมันก็ได้ผล แฟนทอมออกมาตามบท แต่กับดักของเฟสนั้นนั้นผิดพลาด ถ้าให้แฟนทอมจับตัวแดบนี่ไป
โถ่เอ้ยทำไมมันถึงหล่นมาผิดที่อย่างนั้นเล่า
เฟสที่กระวนกระวายก็ไปตรวจสอบกับดัก แล้วพบว่ามีคนวางยามัน แต่เขาก็ยังรู้สึกไม่ดีอยู่ เขาเลยคิดว่ามันเป็นเพราะเรื่องของแดบนี่แน่ๆ เขาเลยพูดออกมาว่า ฉันไม่ได้แคร์เธอสักหน่อย ทำให้แดบนี่ที่ถูกมัดอยู่ด้านหลัง ได้ยินเข้าก่อนจะร่วงลงไป และพอเธอร่วงลงไป ทำให้เธอไม่ได้ยินคำพูดหลังจากนั้นของเฟสว่าเขานั้นแคร์เธอ ทำให้แดบนี่งอน และเข้าร่วมเป็นสมาชิกคนที่สี่ของวง HEXGIRL ในชื่อ Crush และในระหว่างที่พวกเธอซ้อมกันอยู่ แดฟนี่ที่ยังเศร้าเลยขอให้ทุกคนหยุดก่อน ทอนเลยเข้ามาปลอบใจว่าเธอนั้นเข้าใจดีว่าความรู้สึกนี้มันเป็นยังไง และแนะนำให้แดฟนี่ลองแต่งเพลงระบายมันออกมา และคืนนั้นพวกเธอก็ได้ขึ้นแสดงด้วยเพลงใหม่ที่แดฟนี่แต่ง และในช่วงท้ายของการแสดงแฟนทอมมันก็ได้โผล่มาอีกครั้ง และพยายามลักพาตัวแดฟนี่ แต่ครั้งนี้มันโดนกับดักของเฟกเข้าเต็มๆทำให้พวกเขาสามารถจับตัวแฟนทอมได้
เสร็จละ
ซึ่งคนที่เป็นแฟนทอมนั่นก็คือแดเนียลที่เป็นคนเขียนเพลงให้ HEXGIRL และที่เขาปลอมตัวมาเป็นแฟนทอมเพราะเขาอยากแก้แค้น HEXGIRL ที่แย่งงานของเขาไปนั่นเอง และอีกตอนที่พวกเธอได้ปรากฏตัวออกมา นั่นก็คือตอน Dance of the Undead โดยตอนนี้ได้เกิดเหตุการณ์วงดนตรีซอมบี้สการูทบอยได้ออกมาร้องเพลงสะกดจิตชาวเมืองทุกคนทำให้เกิดอาการเต้นไม่หยุดทำให้แช็กกี้กับสกูบี้ที่ไม่โดนสะกดจิตเลยต้องหาทางช่วยทุกคน และคนแรกที่พวกเขาคิดออก นั่นก็คือสาวๆวง HEXGIRL นั่นเอง และที่ที่สาวๆอยู่ตอนนี้ นั่นก็คือบนเรือยอชต์ของชิคอาหรับ ซึ่งพวกเธอในตอนนี้ก็ได้ใส่เสื้อผ้าแบบเดิมที่เคยใส่ โดยพวกเธอให้เหตุผลว่าที่เธอใส่แบบนี้เป็นเพราะแฟนๆบางคนต้องการแบบคลาสสิก และชิคที่เป็นผู้ว่าจ้างก็โคตรรวย
Here comes the money.
ลูน่าก็ได้บอกว่าการที่เราจะหยุดรูทบอยได้นั้น จะต้องใช้คอร์ดสุดยอดพลัง แช็กกี้ก็ได้ถามว่าแล้วพวกเธอเล่นเป็นไหม ทอนก็ได้บอกไปว่าแน่นอนอยู่แล้ว พวกกูเป็น HEXGIRL นะเว้ย จากนั้นพวกเธอก็ได้มาเปิดสงครามดนตรีกับรูทบอย ซึ่งพวกเธอนั้นก็ได้เปลี่ยนชุดอีกแล้ว และชุดที่พวกเธอใส่ในคราวนี้มาในธีมลาคาติน่า ชุดที่เป็นสัญลักษณ์ของวันแห่งความตาย ในประเทศเม็กซิโกนั่นเอง และฉากการดวลดนตรีของพวกเธอนั้น ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่อง Scott Pilgrim versus. The World ซึ่งพลังเสียงของสาวๆนั้นก็ทรงพลังมาก จนสามารถเรียกสติชาวเมืองกลับมาได้ แต่เสียงของรูทบอยก็ยังเหนือกว่าทำให้มันโจมตีใส่พวกเธอจนกระเด็น และยึดการสะกดจิตกลับไป แช็กกี้กับสกูบี้ที่เห็นท่าไม่ดีเลยเข้ามาช่วย HEXGIRL อีกแรงทำให้เกิดฉากประชันเสียงสุดยิ่งใหญ่ และฝั่ง HEXGIRL ที่คนเยอะกว่าก็ได้รับชัยชนะในครั้งนี้ไป พร้อมกับที่ชาวเมืองทุกคนนั้นกลับมาเป็นปกติ ซึ่งคนที่เป็นซอมบี้รูทบอยนั่นก็คือรูทบอยนั่นแหละ และที่พวกเขาทำแบบนี้เป็นเพราะว่าตัวเขานั้นต้องการให้เพลงสกากลับมาดังอีกครั้ง แล้วมันก็จะมีอยู่ฉากหนึ่งที่ผมโคตรชอบเลย เดี๋ยวผมเอาให้ดู
ที่มีระดับเสียงแตกต่างกัน กับความถี่พิเศษที่สร้างขึ้น เพื่อขายดนตรีตัวเอง
เหมือนที่คิดเอาไว้เลยอะแต่ว่าไม่ได้พูด จับไปเลยครับท่าน เราเสร็จธุระแล้ว
และหลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดจบลง สาวๆ ก็ได้มานั่งเล่นที่บ้านของแช็กกี้พร้อมกับที่เขาใส่ชุดใหม่อีกแล้ว และดัตก็โคตรแซ่บซึ่งดัตก็ได้สังเกตเห็นว่ามีสกอร์เพลงแปลกๆ อยู่บนแผนที่ดวงดาว สาวๆ เลยได้ร้องตามตัวโน้ตนั้นทำให้แผ่นดิสขยับและเรียงตัวกัน พอเวลมาลองเอาไฟส่องดู ก็เกิดเป็นตัวเลขพิกัด แสดงถึงตำแหน่งของกุญแจดอกที่หนึ่ง และในปี สองพันสิบเก้า พวกเธอก็ได้กลับมาอีกครั้งในซีรีส์ Scooby-Doo and Guess Who ซึ่งเป็นซีรีส์ที่ Scooby-Doo กับชาวแก๊งจะได้ไป crossover กับคนอื่นๆ ซึ่งสาวๆในเวอร์ชันนี้นั้นจะถูกลดความแซ่บลงมั้ง แต่ก็จัดว่าน่ารักอยู่ดี และเหมือนกับซีรีส์ที่แล้ว พวกเธอนั้นได้ถูกบอกว่าเป็นวงดังในระดับโลกอยู่แล้ว ซึ่งคราวนี้พวกเธอจะได้มาปรากฏตัวในตอนที่มีชื่อว่า I Push a Hex on You และเหตุการณ์ในตอนนี้จะเริ่มจากที่พวกเธอนั้นได้รับของขวัญจากแฟนคลับปริศนาเป็นกีตาร์ไฟฟ้าของนักดนตรีในตำนานอย่างเอสเธอร์มูนคิลเลอร์ ทอนที่อยากเอากีตาร์นี้ขึ้นแสดงเลยส่งกีตาร์ให้ไทนี่แล้วบอกให้เขาปรับเสียงให้ แต่พอไทนี่เริ่มเล่นเขาก็โดนคำสาปของกีตาร์เขาเล่นงานจนเกิดอาการคลุ้มคลั่งและกระโดดทะลุออกหน้าต่างไป และในคืนนั้นเองแดฟนี่ก็ได้มาแต่งหน้าให้พวกสาวๆ แดฟนี่ก็ได้พูดว่าเธอดีใจมากเลยที่ได้มาแต่งหน้าให้วง HEXGIRL ทอนก็ได้ตอบไปว่าเธอน่ะเหมาะสมที่สุดแล้ว และที่สำคัญมันเป็นเพราะว่าเธอบอกว่าจะแต่งให้พวกเราฟรี จากนั้นแซนเดอร์ที่เป็นทั้งเพื่อนเก่าและประธานแฟนคลับของวง HEXGIRL ก็เข้ามาขอสัมภาษณ์เรื่องเกี่ยวกับไทนี่ที่คลุ้มคลั่ง แต่ HEXGIRL ก็ไม่ต้องตอบให้เหนื่อยเพราะไทนี่ได้พังกำแพงเข้ามา แล้วก่อนที่เขาจะพังข้าวของไปมากกว่านี้ แก๊งนักสืบก็ได้จับตัวของเขาเอาไว้ พร้อมกับที่ทอนเดินไปเอากีตาร์ของเธอคืน ก่อนที่พวกเธอจะได้ขึ้นแสดง และในระหว่างการแสดงนั่นเอง ทอนที่เริ่มดีดกีตาร์ก็โดนคำสาปของมันทำให้เธอซอยกีตาร์ไม่หยุด ลูน่าที่เห็นถึงความผิดปกติเลยเข้าไปแย่งกีตาร์จากทอนทำให้เธอโดนคำสาปไปอีกคนแล้วกีตาร์ไปดีดแทน
เออใช่
ส่วนทอนที่โดนแย่งกีตาร์ไปก็อาละวาดทำลายข้าวของดัตเลยต้องบอกให้แช็กกี้ใช้ยาสลบที่เตรียมไว้ยิงใส่ทอนกับลูน่าจนพวกเธอนั้นสลบลงพร้อมกับที่ผีของเอสเธอร์มูคิลเลอร์ได้ปรากฏตัวออกมาเพื่อบอกว่าพวกสาวๆนั้นโดนคำสาปของเธอก่อนที่มันจะหายไป หลังจากนั้นสาวๆก็จะได้มาฟื้นที่บ้านของพวกเธอแก๊งนักสืบก็ได้ถามว่าเอสเธอร์มูคิลเลอร์คือใครกันลูน่าเลยได้เล่าว่าเมื่อนานมาแล้วเอสเธอร์มูคิลเลอร์เป็น rock star ที่ไร้ความสามารถด้านดนตรีเธอเลยได้ขายวิญญาณและได้รับกีตาร์พิเศษมาที่ทำให้เธอเล่นดนตรีเก่งขึ้นแต่กีตาร์นั้นมันก็มาพร้อมกับข้อเสียเพราะมันทำให้เธอไม่มีชื่อเสียงและก่อนที่เธอจะตายเธอได้สาปแช่งกีตาร์นั้นเอาไว้ว่าใครที่ได้เล่นมันวิญญาณของคนผู้นั้นมันจะถูกทำลายจากนั้นพวกเธอทั้งสามคนก็ตัดสินใจว่าจะขึ้นแสดงอีกครั้งเพื่อชดเชยให้แฟนคลับแต่ทนายของพวกเธอก็ได้เข้ามาและห้ามพวกเธอเอาไว้พร้อมบอกว่าตัวเขานั้นได้หาวงใหม่มาแทนแล้วซึ่งดูๆแล้วไอ้วงเนี้ยมันก๊อป HEXGIRL แน่นอนและทอนที่รู้แบบนั้นก็เสียใจจนร้องไห้ออกมามึงนี่มันไอ้สารเลวจริง ซึ่งเหตุผลที่เธอร้องไห้มันเป็นเพราะคำสาปจากกีตาร์ทำให้นิสัยของเธอนั้นเปลี่ยนไปดัตที่ทนไม่ไหวเลยเข้าไปเรียกสติทอนแต่ทอนคนเดิมก็ยังไม่กลับมาก่อนที่เธอจะพบว่าลูน่านั้นหายไปซึ่งลูน่าที่หายไปก็ได้เดินกลับมาพร้อมชุดแนวสาวไดกอฟทำให้ดัตกลัวและวิ่งหนีออกไป จากนั้นเวลมาก็ได้เจอเบาะแสจากใบเสร็จที่อยู่ เธอเลยได้ชวนทุกคนไปดูตามที่อยู่นั่นกันสักหน่อย แล้วพอพวกเขามาถึงที่ที่อยู่ในใบเสร็จ เขาก็ได้เจอดัตที่มาดักรอเรียกสติเพื่อนอยู่ และทอนในชุดเรียบร้อยเองก็น่ารักสุดๆ แต่ทอนกับลูน่าคนเดิมก็ยังไม่กลับมาทำให้ดัตวิ่งหนีออกไปอีกครั้ง จากนั้นแก๊งนักสืบที่ไม่มีดัตก็พากันเข้าไปดูข้างใน ทอนที่เห็นว่าข้างในมันมืดมาก เลยพยายามจะเปิดไฟ แต่ดันไปเปิดประตูลับแทน พวกเขาที่เห็นแบบนั้นเลยลงไปสำรวจมัน และเจอเข้ากับห้องที่เต็มไปด้วยของสะสมของ HEXGIRL พร้อมกับรูปของพวกเธอในสมัยที่ยังไม่ดัง ก่อนที่เวลมาจะเจอทางลับอีกทางที่ต่อกับท่อระบายน้ำ พวกเขาเลยเดินเข้าไปสำรวจกันต่อ แต่พอเดินกันมาได้สักพัก ผีของเอสเธอร์มูคิลเลอร์ก็โผล่เข้ามาไล่พวกเขา แต่พวกเขาก็สามารถหนีออกมาได้ และที่ที่พวกเขาโผล่มา นั่นก็คือหลังเวทีคอนเสิร์ตพอดี ทำให้เวลมาเริ่มปะติดปะต่อปริศนาได้แล้ว จากนั้นแก๊งนักสืบก็ได้เริ่มวางแผน โดยเฟสนั้นวางกับดัก และเวลมาประดิษฐ์เครื่องมือที่ใช้หักล้างคำสาป และในตอนที่ HEXGIRL ขึ้นแสดงนั่นเอง ทอนก็ได้ร้องเพลงคำสาปรักเวอร์ชันใหม่ที่เพิ่งเขียนให้ผู้ชมได้ฟังทำให้ผู้ชมไม่พอใจ
เธอจะต้องคิดถึงฉันและพร่ำเพ้อ เพราะความรักเป็นแค่เกมเท่านั้นเหรอ
และก่อนที่อะไรจะแย่ไปมากกว่านี้ เวลมาก็ประดิษฐ์เครื่องมือสำเร็จและยิงใส่ HEXGIRL ทำให้พวกเธอกลับมาเป็นโกธิกร็อกสุดเท่อีกครั้ง
สาปไว้ให้เธอ สาปไว้ให้ฉันช้า สาปเอาไว้ให้เธอ
ผีเอสเธอร์มูคิลเลอร์ก็ไม่พอใจเลยโผล่มาจากการแก๊งนักสืบ แต่มันก็โดนกับดักของเฟสเล่นงาน จนถูกจับตัว ซึ่งคนที่เป็นผีเอสเธอร์มูคิลเลอร์นั่นก็คือแซนเดอร์ และที่เธอทำแบบนี้เป็นเพราะเธอนั้นอิจฉา HEXGIRL และที่นิสัยของทอนลูน่าแล้วก็ไทนี่นั้นเปลี่ยนไป เป็นเพราะกีตาร์นั้นได้ถูกติดตั้งเครื่องส่งคลื่นเสียงความถี่ต่ำซึ่งคลื่นนี้มันกระทบต่อคลื่นสมองทำให้พวกเธอคลุ้มคลั่ง และการที่เวลมาสามารถรักษาพวกเธอได้นั้น เป็นเพราะเธอได้ใช้คลื่นความถี่ที่ถูกต้องในการหักล้างนั่นเอง และนี่ก็คือการปรากฏตัวทั้งหมดของสาวๆวง HEXGIRL อะไรนะ ยังเหลือซีรีส์เวลมาเหรอ กูไม่นับไอ้เหี้ย มึงจะทำไปทำเหี้ยอะไรวะ เปลี่ยนจากนี่เป็นเนี่ยนะ เพื่อเพื่ออะไร แล้วสำหรับใครที่สงสัยว่าทำไมวันนี้มาแปลก ก็ผมเบื่อให้ผมทำอย่างอื่นบ้างเถอะทำแต่การ์ตูนต่อสู้จนผมจะกลายเป็นพวกหัวรุนแรงอยู่แล้วเนี่ย หรือกูเป็นอยู่แล้ววะ และสำหรับใครที่อยากฟังเพลงเพราะๆของสาวๆวง HEXGIRL ก็สามารถฟังได้ใน YouTube ช่อง Warner Kids นะ เขาได้ลงเอาไว้แล้ว หรืออยากดู Scooby-Doo แบบเต็มๆ ก็สามารถดูได้ในช่อง เอช บี โอ Netflix หรือ YouTube ช่องบูมแมลง สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้แล้วกัน สวัสดีครับ